จริงๆเมื่อวานเนี้ย มีข่าวในเชิงบวกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ คุณทรัมป์ลงนามเรื่อง governmentshutdown ถูกไหมครับ แต่ว่าสิ่งที่ตลาดตีความกลับไม่เป็นแบบนั้น คนไปกังวลว่าเดี๋ยวมีอีกนะครับแล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยแรงขายในกลุ่มเทคเนี่ยกลับมาอีกรอบหนึ่งแม็กเซเว่นลงน่าจะเกือบครบเลย เรื่องทั้งเรื่องเนี่ยผมเข้าใจว่ามันเกิดการตีความที่ดูในทางลบมากขึ้น ก็คือเริ่มตั้งแต่ ตัวเลขเศรษฐกิจของอเมริกา ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยทำไปทำมาเนี่ยอาจไม่ได้รายงานตัวเลขการจ้างงานด้วย เงินเฟ้อกับตัวเลขจ้างงานเนี่ยอาจจะรายงานแค่ตัวเลขเงินเฟ้อตัวเดียว แล้วตัวเลขนั้นเนี่ยมันอาจจะหนึ่งถ้ารายงานออกมาก็อาจจะแสดงผลทางลบที่มากกว่าปกติ นะครับ มันก็เลยทำให้คนเกิดความกังวลในส่วนนี้นะครับรวมถึงไปการกังวลในส่วนที่เป็นเรื่องของภาวะหนี้ของอเมริกาเองด้วยหนี้สาธารณะอาจจะเยอะขึ้น แล้วก็ที่เมื่อวานนี้ ถูกพูดถึงมากก็คือว่าโอกาสลดดอกเบี้ยของเฟดในเดือนธันวาคมนั้นเนี่ยที่ 0.25% เนี่ยมันกลับลงมาต่ำกว่าระดับ 50% ครับ นะครับทั้งนี้อาจจะอธิบายได้ไม่ยากก็คืออย่างคุณดาลี่เองก็บอกว่าชัดเจนนะก็บอกว่าข้อมูลเศรษฐกิจตอนนี้มันไม่เพียงพอนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวเลขจ้างงานเนี่ยที่จะทำให้เฟดเนี่ยตัดสินใจในการที่จะลดหรือไม่ลดดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยคนตลาดเลยตีความแบบนั้นเลยว่าเฟดอาจไม่ลดดอกเบี้ยในการประชุมเดือนหน้าครับนี่คือสิ่งที่ทำให้ตลาดเกิดการแรงขายกลับมาอีกรอบหนึ่งนอกจากก่อนหน้านี้ขายหุ้นเทคมาแล้วไม่พอคราวนี้กลายมาขายเป็นหุ้นกลุ่มอื่นๆด้วยก็คือเข้าทำนองที่ว่านักลงทุนเนี่ยหลบตัวเองเนี่ยเข้าไปสู่ defensive หรือไม่ก็ safe haven นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในตลาดอเมริกาแล้วก็จะส่งผ่านความลบตัวนี้เข้ามาถึงตลาดเอเชียทางด้าน
ค่ะ
fund flow ด้วยครับ
ค่ะ คือเมื่อคืนนี้นอกจากขายในฝั่งของตลาดหุ้นนะคะ ราคาทองคำก็ลง ราคาคริปโตเคอเรนซีก็ลงด้วยนะคะ
ครับ
สิ่งที่
ครับ
เป็นผลมาถึงสินทรัพย์อื่นๆเนี่ย คุณมงคลมองว่าเป็นเพราะอะไรคะ fund flow ตอนนี้เนี่ยเขาน่าจะกำลังประเมินความเสี่ยงตลาดยังไง
คือเวลาเกิดความไม่แน่นอนไปซ้ายไม่ได้ไปขวาไม่ดีคนจะขายก่อนแล้วมาถือเงินสดซึ่งอันนี้เคยเกิดขึ้นเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วแล้ว
ค่ะ
คือขายทุกอย่างเลยแล้วก็มาถือเงินสดจนกระทั่งดอลลาร์พุ่งรอบนี้อาจจะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะครับแต่ว่าผมจะบอกว่ารอบนี้เนี่ยอาจจะกลายเป็นว่าไม่ใช่ว่าขายทุกอย่างแล้วมาถือเงินสดอาจจะกลายเป็นว่าขายแล้วมาถือสินทรัพย์ที่เป็น defensive อย่างที่เรียนไปบวก safe haven ซึ่งแน่นอนนะผมว่าจับตาดูครับว่าทองคำเนี่ยอาจจะกลายเป็นสินทรัพย์ที่ถูกซื้อกลับและถ้าเกิดเมื่อไหร่เราเห็นทองคำถูกซื้อกลับในรอบนี้ให้ตีความทางลบไปเลยครับว่าคนส่วนใหญ่กลัวเศรษฐกิจ แล้วก็กลัวเรื่องต่างๆนานาไม่งั้นเนี่ยเขาจะไม่ซื้อทองอันนี้ทองที่ขึ้นรอบนี้อาจจะกลายเป็นความแตกต่างแล้วเมื่อประมาณหลายเดือนก่อนหน้าที่ทองขึ้นเนี่ยอาจจะเกิดจากแรงซื้อของเซ็นทรัลแบงก์แรงซื้อจากนักลงทุนแต่ว่ารอบนี้มันอาจจะกลายเป็นว่าทองขึ้นเพราะแรงซื้อเพราะความกลัวในสินทรัพย์ตัวอื่นนะครับนั่นถือว่าไม่ค่อยดีครับถ้าเกิดเราเห็นทองขึ้นเนี่ย จะไม่ดีกับตลาดหุ้นนะครับ
ค่ะ แล้วกับตลาดหุ้นไทยเช้าวันนี้คุณมงคลประเมินยังไงคะ เช้าวันนี้เห็นที่เอเชียเปิดมาก็เกิดแรงเทขายให้เห็นแล้วค่ะ
ครับแรงส่งตรงนั้นเนี่ยมาถึงไทยด้วยแต่ไทยเองนั้นเนี่ยของไทยเองมีประเด็นเชิงลบอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะรายงาน GDP นะครับซึ่งตัวเลข consumption ผมเชื่อว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับGDP ไตรมาสที่แล้วเนี่ย 2.8 ไตรมาสนี้คาดไว้ที่ประมาณ 2.6 กัน นะครับเพราะฉะนั้นตัวเลข GDP เนี่ยจะเป็นตัวเลขเชิงลบแล้วก็อีก 2-3 ประเด็นก็คือการรายงานผลประกอบการของบริษัทตลาดหุ้นตอนนี้เนี่ยรายงานล่าสุดออกมาเนี่ยก็ประมาณสักโตประมาณสัก50ประมาณ50ประมาณ 50% year on year
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นคือผลประกอบการของหุ้นหลายตัวไม่ค่อยดีกลุ่มพวกที่ใกล้ชิดกับผู้บริโภคที่สุดเนี่ยพวกค้าปลีกกับอาหารเนี่ยติดลบ นะครับติดลบกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็ในส่วนของประเด็นกัมพูชายังเป็นสิ่งที่กังวลอยู่แล้วก็ท้ายสุดครับซึ่งตอนนี้เนี่ยอีกประมาณไม่กี่วันเราจะเข้าสู่จุดพีคของสถานการณ์นี้คือน้ำท่วมครับซึ่งอันนี้กระทบกับในมุมของสินค้าเกษตรน้ำไม่ท่วมแรงรุนแรงและสร้างความเสียหายในภาคอุตสาหกรรมเหมือนปี 54 แต่สร้างความเสียหายให้กับภาคเกษตรเนี่ยอยู่พอควรกับธุรกิจด้านภูมิภาคอันนี้คือสิ่งที่เรากังวลอยู่แล้วจะส่งผ่านในเรื่องนี้เนี่ยมาถึง GDP ของเราด้วยนี่คือ 3-4 ประเด็นครับที่เป็นเรื่องของไทยแล้วก็ทำให้เรามองว่าดัชนีของเราเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวลงได้อีกนะครับ
ค่ะ คือถ้าดูสิ่งที่เป็นปัจจัยในตลาดโลกก่อนนะคะ ตอนนี้ดูเหมือนว่านักลงทุนก็กำลังประเมินความเสี่ยงเรื่องของ
ครับ
หุ้น AI อยู่นะคะ ที่ผ่านมาก็ถูกตั้งคำถามอยู่แล้วว่า valuation สูงมาก ลงทุนกันหนักมาก กำไรยังไม่ได้มีมากเท่าไหร่นะคะ
ครับ
คุณมงคลมองว่านี่จะเป็นแรงขายแบบที่แพนิคกันระยะสั้น กังวลเฟด กังวลเรื่องของ valuation ไปด้วยนะคะ หรือว่ากำลังจะเริ่มต้นวงจรของการขายครั้งใหญ่ หรือว่าฟองสบู่ในกลุ่ม AI เนี่ยใกล้จะแตก
นั่นคือสิ่งที่วิเคราะห์ยากจริงๆฮะ ผมมองว่าการลงรอบนี้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะ Tech Bubble คือจะลงเจาะที่ Tech จริงๆเป็นหลักเลยแล้วลงถามว่าจะลงทุกตัวหรือเปล่าผมว่า มันอาจจะ ไม่ได้ลงทุกตัวเหมือนเมื่อช่วงปีก่อนโควิดเนี่ยที่ประเภทลงทุกตัวเลย ผมว่าอาจจะเลือกลงในบางตัวจะเป็นลักษณะอย่างนั้นมากกว่าเพราะบางตัวเนี่ย fundamental กับ growth แล้วก็ story เนี่ยมัน back up ตัวเขาเองอยู่มันตรงนี้มันเป็นลักษณะนั้นตอนนี้ผม ยังมองไม่ค่อยเห็นนะครับว่ามันจะเกิดการ crash ในตลาด ตัวดาวโจนส์เองหรือ S&P 500 หรือ NASDAQ แบบประเภทลงเป็น Black Monday หรือเป็นอะไรงั้นผมคิดว่ามันเป็น selective ในการแบบลงซะมากกว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับตอนนี้
ค่ะ
ข้อมูลเท่าที่ดูตอนนี้ครับ
ค่ะ แล้วการเทขายหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีนะคะ หรือว่าความเสี่ยงในฝั่งของเทคเนี่ย มีความเชื่อมโยงกับตลาดไทยบ้างหรือเปล่า หรือว่าหุ้นกลุ่มไหนที่จะได้รับผลกระทบหนักเป็นพิเศษที่เราต้องเฝ้าระวังค่ะคุณมงคล
ความเชื่อมโยงมาจาก2ทางครับก็คือทางที่1คือทางตรงทางตรงเนี่ยหุ้นไทยเนี่ยที่เป็นเกี่ยวข้องกับเทคจริงๆมันมีแค่ตัวเดียวแหละคือเดลต้าอาจจะมีที่ใกล้เคียงก็คือเป็น KCE Calcom แต่ว่า ก็เรียกว่าเดลต้าเป็นตัวเดียวดีกว่า ส่วนอันที่2ที่เราจะโดนกระทบแล้วมันจะเป็น Impact ที่รุนแรงกว่า คือเวลาเขาขาย tech ขายหุ้นอเมริกามาเนี่ยมันจะทำให้ flow ที่เข้าเอเชียเนี่ยมันลดลงด้วยสังเกตดีๆครับช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ย net position ของฝรั่งที่เข้าในเอเชียเนี่ยลดลงเกือบหมดเลยเพราะเนี่ยเราจะโดนผลกระทบทางอ้อมก็คือ fund flow เนี่ยจะไหลจากเอเชียพอไหลจากเอเชียปุ๊บเขาจะมากวาดขายหุ้นไทยอันนี้ไม่ใช่แค่เดลต้าลงตัวเดียวแล้วมันจะเป็นการลงหุ้นในกลุ่มอื่นๆด้วยแล้วไทยเองก็จะเจอดอกอีกดอกหนึ่งคือกำลังเข้าสู่ช่วงการ rebalance ทำ rebalance ของ MSCI ในวันที่
ค่ะ
24 ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย ฝรั่งอาจจะถือโอกาสตรงนี้เนี่ยในการปลดหรือลด position ของเราลงด้วยซึ่งเราก็ต้องไปลุ้นอย่างเดียวเลยครับว่าไทยเองจะมีตัวแปรที่เป็นตัวบวกมาช่วยหรือเปล่าถ้าเราไม่มีเนี่ยเราจะเจอกระแสอย่างที่บอก flow มันจะไหลออกจากเอเชียแล้วก็ไหลออกจากไทยด้วยนะครับ
ค่ะ ล่าสุดเห็นมีโบรกเกอร์ต่างชาติบางแห่งลดน้ำหนักในตลาดหุ้นไทยนะคะ แล้วก็อาจจะไปโฟกัสที่ทั้งเรื่องของทิศทางดอกเบี้ยของไทย แล้วก็เรื่องของ fund flow ด้วยนะคะ
ครับ
คุณมงคลมองยังไงกับน้ำหนักในการลงทุนตลาดหุ้นไทยตอนนี้ค่ะ
ครับ ตอนนี้เนี่ยเราเรียกว่าถ้าพอร์ตเราเนี่ยเราถอยหุ้นออกหมดเลยครับตอนนี้เราเหลือแค่ SCB ตัวเดียวเอง 10% เราถอยมาหลายวันแล้วด้วยแล้วเราทยอยลดพอร์ตมาตั้งแต่
ค่ะ
2-3 อาทิตย์ก่อนหน้านี้แล้วเราเห็นภาพนี้อยู่แล้วว่าน้ำท่วม GDP กัมพูชา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง GDP เนี่ยแล้วก็มันจะไปปรากฏที่ตัว consumption หรือตัว C เนี่ยผมว่าอันนี้ไม่แปลกครับที่ฝรั่งจะมาลดน้ำหนักเราลงก่อนเลยนะครับเพราะว่าเขากลัวเรื่อง GDP เพราะ GDP มันมีผลต่อตัวเศรษฐกิจแล้วก็ตลาดหุ้นโดยตรงเลยนะครับงั้นผมมองก็น่าจะทรงประมาณนั้นแหละครับงั้นผมบอกว่าเราจะมีตัวช่วยหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับถ้าเราไม่มีตัวช่วยเนี่ยเราก็จะเป็นอย่างที่เขาบอกครับแล้วก็ดัชนีเนี่ยอาจจะลงไปเทรดอยู่ในกรอบ
ค่ะ ค่ะ
1250 ถึง 1280 ในช่วง 7 วันข้างหน้านะครับ
ค่ะ ประเด็นเรื่องของ ภาคของนโยบายการเงินนะคะ ที่ก่อนหน้านี้เราคาดหวังว่าน่าจะช่วยตลาดได้นะคะ แบงก์ชาติน่าจะลดดอกเบี้ยนะคะ คุณมงคลประเมินเรื่องของสถานการณ์ดอกเบี้ยยังไงบ้าง เพราะว่าเท่าที่ดูข้อมูลของบอนด์ยิลด์ในช่วงระยะเวลาสั้นๆนี้เห็นปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งมันอาจจะนำไปสู่คำถามหรือเปล่าว่าเขาไม่ค่อยมั่นใจกันแล้วว่ากนง.จะลดดอกเบี้ยได้
คือกนง.เนี่ยเนื่องจากว่าครั้งที่ผ่านมาเนี่ยไปแตะเบรกไงพอแตะเบรกคนก็รู้สึกเอ๊ะเอาไงเนี่ยงั้นเรื่องประเด็นการลดดอกเบี้ยเนี่ยมันเป็นประเด็นที่ทำให้นักลงทุนเองอาจจะมีการกังวลกันแต่ผมมองว่าเรื่องการลดดอกเบี้ยนั้นเนี่ยไม่ว่าจะลดหรือไม่ลดเนี่ยผมว่าผลต่อเศรษฐกิจกับตลาดหุ้นไม่สูงเพราะตอนนี้สิ่งที่มันกดดันเรามากกว่าคือ ความเสียหายจากเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยมันรุนแรงกว่า คือพูดง่ายๆคุณภาพลูกหนี้ของเรากำลังตกลงอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นเรื่องการลดดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะไม่ใช่การตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับในมุมนี้นะที่ผมมองนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
ในมุมของการลดดอกเบี้ยเนี่ยจริงๆก็อยากให้ลดนะครับลดไปมันก็ช่วยได้ไม่ใช่ว่าลดแล้วไม่ช่วยนะครับลดแล้วช่วยแต่ว่าผลสัมฤทธิ์เนี่ยมันอาจจะไม่เท่าไหร่เพราะว่าถ้าเกิดอยากจะดูแลจริงๆผมว่าไปดูแลในสิ่งที่ทำให้คุณภาพลูกหนี้เนี่ยมันดูด้อยลงดูดีขึ้นมากกว่าอันนี้จะช่วยได้มากกว่าครับ
ค่ะ ค่ะขณะที่เราก็เห็นความพยายามของทางการนะคะมีโครงการแก้หนี้ขณะเดียวกันก็มีโครงการที่จะกระตุ้นการบริโภคด้วยนะคะซึ่งก็ดูเป็นไปได้ด้วยดีก่อนหน้านี้นะคะอย่างโครงการคนละครึ่งนะคะช่วยได้บ้างไหมคะคุณมงคล
ครับ ครับ ช่วยได้ก็ที่เขาบวกใน GDP นั่นแหละประมาณ 0.3 0.4 ก็ประมาณนั้นแต่ว่ามันได้แค่นั้นนะครับ
ค่ะ
มันได้แค่นั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวช่วยตัวอื่นไม่ได้มีหลังๆมาเราจะเห็นไหมครับว่ารัฐบาลแทบไม่ได้ออกมาตรการอะไรออกมาอีกเลย นะครับแม้กระทั่งรัฐบาลมาตรการด้านลงทุนก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ระหว่างดำเนินการมาตรการด้านการกระตุ้นการบริโภคก็ยังไม่มีนะครับแล้วยังมีการคุยกันหรือมีการพูดถึงการยุบสภาอีกเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยประเด็นที่รัฐบาลจะเป็นคนที่เข้ามาดูแลหรือแบงก์ชาติที่เข้ามาดูแลเนี่ยตอนนี้ผมพูดได้เลยว่ามันกับตลาดหุ้นนะมันจะขาดไปเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ช่วยมันจบตรงคนละครึ่งหรือแม้แต่กระทั่งมีคนละครึ่ง plus เองเนี่ยมันก็จบตรงนั้นแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือโครงการคนละครึ่งนั้นเนี่ยบริษัทในตลาดหุ้นน่ะถูกจำกัดอยู่เนื่องจากว่าเขาไซส์หรือว่ารายได้ขนาดของรายได้ของบริษัทในตลาดหุ้นส่วนใหญ่เกินหมดแม้กระทั่งตัวจะได้จาก supply chain อย่าง CP Axtra หรืออะไรก็ตามเนี่ยมันก็เป็นการได้อ้อมๆมาเท่านั้นเองมันบริษัทในตลาดหุ้นเองก็แทบจะไม่ค่อยได้อะไรกับตรงนี้เท่าไหร่ครับ
ค่ะ ค่ะแต่คือถ้าเป็นไอเดียนะคะมาตรการอะไรที่คุณมงคล
ครับ
มองว่าถ้ามีเนี่ยมันน่าจะช่วยทั้งเศรษฐกิจที่ กำลังถูกกระตุ้นมาจากคนละครึ่งนะคะรวมไปถึงมาถึงบริษัทในตลาดหุ้นด้วยอะค่ะ
ครับก็มี2ส่วนครับส่วนที่1ก็คือเป็นส่วนที่ทำให้คนเนี่ยที่มีเงินเอามาใช้เอาเงินมาใช้ผ่านตัว C นะครับผ่านตัว C แล้ว C ตัวเนี้ย อาจจะไม่จำเป็นต้องมาจากภาครัฐแต่ทำให้คนที่มีเงินอยู่เนี่ยเอามาใช้ด้วยเงินตัวเอง ด้วยเงินตัวเองนะครับข้อที่2คือมาตรการที่รัฐกระตุ้นเศรษฐกิจอย่าใช้เงินเอกชนหรือว่าไปลดค่าครองชีพไปลดนู่นลดนี่อันเนี้ยมันกระทบมากกว่ามันกลายเป็นสุดท้ายแล้วมันก็กระทบอยู่ดีเพราะว่าได้ขาหนึ่งก็เสียขาหนึ่งและอีกอันหนึ่งที่จริงๆแล้วมันอาจจะต้องมีแต่ว่าผมว่าชั่วโมงนี้อาจจะไม่เหมาะสมก็คือเรื่องการกระตุ้นการลงทุนเพราะว่าตอนนี้เนื่องจากรัฐบาลอายุแค่ไม่ยาวงั้นการไปกระตุ้นการลงทุนเนี่ยเขาอาจจะทำได้ไม่จบ
ค่ะ
แต่ว่าถ้ามีได้ก็ดีนะครับซึ่งตอนนี้เท่าที่เห็นเนี่ยก็ดูเหมือนการพูดตอนที่แถลงนโยบายแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยยังไม่มีก็ยังเข้าใจได้ครับว่ามันเกิดจากการที่รัฐบาลอายุสั้นไปหน่อยมันก็เลยทำให้อะไรก็ตามทำยาวๆแล้วเนี่ยอาจจะทำไม่จบนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็รวม2เรื่องฮะก็เป็นกระตุ้นตัว
อืม ค่ะ
C โดยที่ต้องให้เอกชนจริงๆเลยเป็นคนใช้เงินออกมาจริงๆกับอีกอันนึงคือเรื่องของการลงทุนครับ
ค่ะ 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 ทีนี้ถ้าดูบริบทตอนนี้แล้วเนี่ยนะคะมาตรการกระตุ้นอื่นๆอาจจะยังไม่ได้มีมากนะคะเราอาจจะมีความเสี่ยงเรื่องของน้ำท่วมด้วยนะคะมีความเสี่ยงเรื่องชายแดนขึ้นมาอีกนะคะตลาดโลกบรรยากาศก็เริ่มดูไม่ดีแล้วนะคะคุณมงคลแนะนำกับพอร์ตการลงทุนณวันนี้ยังไงคะ
ใช่ครับ ครับตอนนี้ตอนแรกเราตัดสินใจว่าตอนแรกนะครับก็เมื่อตอนช่วงบ่ายๆคิดว่าเอ๊ะเดี๋ยวหุ้นลงมาเยอะเนี่ยเราจะเข้าไปดีไหมแต่พอตัดสินใจแล้วเนี่ยพอดูข้อมูลถึงตอนเช้าเนี่ยแล้วตลาดอเมริกาเป็นแบบนี้ผมก็เลยคิดว่าของไทยเนี่ยน่าจะเอาไม่อยู่แล้ววันนี้มันเป็นวันศุกร์ด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็เลยในพอร์ตเราเองหรือว่าคำแนะนำเนี่ยเราก็จะใช้เป็นลักษณะเป็นการชะลอการลงทุนแล้วก็ไปรอดูจังหวะในโซนแนวรับประมาณสัก1250
ค่ะ
ถึง 1280 นะครับทั้งนี้นั้นเนี่ยตัวแปรที่เราจะเป็นตัวชี้ว่าเราจะซื้อหรือไม่ซื้อหรือจะขายต่อเนี่ยอยู่ที่ข้อมูลในเชิงของ fundamental กับข่าวสารจริงๆเลยนะครับไม่ใช่เทคนิคเพราะเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ก็ตามยังไม่มีข่าวในเชิงบวกเข้ามาในตลาดเนี่ยผมคิดว่าเรา
ค่ะ
wait and see ไปก่อนดีกว่าส่วนตัวหุ้นในพอร์ตเราก็ maintain ไว้แค่ตัวเดียวครับคือตัว SCB เราไม่ทำอะไรเลยเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ค่อยแน่ใจว่าตลาดหุ้นเนี่ยจะลงไปได้แค่ไหนเราก็เลย wait and see ไปก่อนพูดง่ายๆตอนนี้ใครที่ไม่มีอะไรก็ตามคือคนที่รอซื้อรอไปก่อนครับคนที่มีหุ้นเนี่ยก็พยายามลดความเสี่ยงจากหุ้นนิดนึงเพราะว่าอยากให้ไปดูผลประกอบการของหุ้นที่ตัวเองที่ถืออยู่แล้วก็ออกมาถ้าออกมาไม่ดีหรือแนวโน้มไม่ดีเนี่ยผมว่าลดไปก่อนดีกว่าเพราะว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยเรายังมีความเสี่ยงด้านเศรษฐกิจรออยู่ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วสินทรัพย์อื่นๆล่ะคะคุณมงคลคะ Wait and see จากตลาดหุ้นแต่สินทรัพย์อื่นจังหวะนี้เนี่ยควรที่จะซื้อควรที่จะมีหรือเปล่าคะ
ถ้าเกิดพูดเหมาทั้งโลกเลยกับทุกๆสินทรัพย์ตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นปกติเราจะเน้นจีนกับ US
ค่ะ
ตอนนี้ผมว่าจีนก็ยังไม่น่าจะได้นะครับเพราะ US เองเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะ US ก็เตรียมลงงั้นเนี่ยตอนนี้สินทรัพย์เดียวเรียกว่าเป็นอันเดียวเลยมั้งที่เรามองอยู่เนี่ยก็คือตัวทองครับอย่างที่ผมเรียนข้างต้นว่าทองเนี่ยอาจจะได้อานิสงส์จากเรื่องความเป็น safe haven นะครับไม่ว่าจะเป็นทองที่เป็นเหรียญ
ค่ะ
หรือทองที่เป็นบาทผมว่าน่าจะเป็นตัวเดียวในเวลานี้นะครับที่เราจะเข้าไปเก็งกำไรช่วงสั้นกันนะครับ